อุ๊ยไม่เบาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมอยังตัดให้ไม่ได้นะ ต้องรอเลิกก่อนนะคะ
ทำไมเหรอคะทำไมถึงยังตัดไม่ได้ก๊อบกี้ไม่อยากจะให้มันเลื้อยไปเลื้อยมาแล้วคะก๊อบกี้มีเงินนะ
เข้าใจค่ะ แต่ว่า ตัดไปก็เสียดายของเปล่าๆนี่เบาเลยนะ
แต่ก๊อบกี้อยากเป็นชะนีนะฮัลโหลซีดเข้าใจไหมครับคุณหมอ
เออ ก็ได้ค่ะ งั้นเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้หมอจะทำความสะอาดไว้ก่อน
จะทำความสะอาดอะไรเหรอคะนี่ก๊อบกี้ล้างมาทุกวันนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คอยดูนะพรุ่งนี้ฉันจะมาออกให้ได้เลย อ้อ
อ๋อคนไข้คะคิ้วทำมาจากไหนคะ สวยดีค่ะ
ความลับของนางฟ้าค่ะไม่ต้องมาหลอกถามก๊อบกี้เลยก๊อบกี้จะสวยคนเดียว
<laughs> ตามสบายเลยค่ะคนไข้ แค่เนี้ยหมอก็สวยเกินคำบรรยายแล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก๊อบกี้จะพาเด็กมาด้วย ไบรท์
ไบรท์เหรอฉันว่าเก็บแบงค์มากกว่า สวย
คุณพยาบาลคะเมื่อวานเนี่ยเดียนนัดคุณหมอไว้ว่าจะพาแฟนมาด้วย
ใหญ่จังเลยอะ ชอบแน่เลย เออนัดไว้เมื่อวานใช่ไหมคะคุณลุง
เว้ยอย่าเรียกแฟนผมว่าลุงนะ
ขอโทษทีค่ะ ฉันว่าน่าจะมีปัญหานะคะเป้าของคุณเนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวก็รีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็รีบพาพวกเราไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ คุณลุงคะเชิญด้านนี้ก่อนค่ะสุดหล่อเชิญค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพยาบาลจัดการเองนะคะรอตรงนี้นะคะ นั่งรอตรงนี้นะคะ
เอ๊ะทำไมคลินิกมันแปลกๆวะ หรือว่าเดียนคิดไปเอง แต่เอ๊ะไม่นะ เดียนต้องเข้าไปตรวจด้วยสิ เอ๊ะฉันนี่งงอะ
ของใหญ่คนหล่อมาแล้วค่ะคุณหมอ
เชิญค่ะ
ผมนั่งไม่ค่อยได้ครับ พอดีผมปวดภายในตรงนั้นมากเลย ผมก็บอกกบกี้แล้วนะครับ ว่าไม่ต้องพามามันเสียเวลาครับโอ้
คุณเป็นอะไรกับกบกี้เหรอคะ
เป็นแฟนครับ ทำไมล่ะครับ
เออ นี่คุณกบกี้แนะนำให้คุณมาที่นี่เหรอคะ
เสียดายอะค่ะคุณหมอหน้าตาออกจะหล่อเหลา แต่ไม่น่าจะทำตรงนั้นเลยอะ
ฮะ ทำตรงนั้น ผมผู้ชายทั้งแท่งนะครับผมมาแค่ปัสสาวะขัดนะครับแฟนผมก็เลยพามาตรวจ
อ๋องั้นแฟนคุณก็แนะนำมาผิดที่แล้วอะค่ะ เพราะที่เนี่ย เรารับตัวแต่สาวข้ามเพศเท่านั้น
ใช่ค่ะ คุณหมอฉันก็เป็นสาวข้ามเพศเหมือนกันแต่ไหนๆคุณก็เข้ามาที่นี่แล้วอะเนาะ คุณน่าจะไม่แบบ
เข้าถ้ำเสือมาแล้ว
อย่าเข้ามานะ ถ้าทำอะไรผมโมแจ้งความ
ใช่ ถ้าทำอะไรแฟนคุกกี้แม้แต่ปลายเล็บนะคลินิกของพวกเธอถูกปิดแน่หน่อยบอกพี่ฉันเข้ามาที่ไหนได้จะมาแจ๊ะแจ๊ะกับแฟนฉัน
กบกี้แกเข้ามาได้ไงแนนเอาตัวมันออกไป
ได้ค่ะเข้ามาสิฉันจะตบให้ลืมบ้านเลขที่เลยหน่อยเป็นถึงแพทย์หัดมีจรรยาบรรณในสายอาชีพเสียบ้างไม่ใช่เที่ยวมาเจาะแจ๊ะกับแฟนชาวบ้านแบบนี้
ไปกันเถอะที่รัก ไป กินไป
โอ๊ยอดเลยเฮ้ยกบกี้แท้ๆแนนทำไมแกไม่บอกวะว่าเป็นของอีแก่มันอะ
ก็แนนบอกไม่ทันน่ะโอ้ยเสียดายอร่อยมากเลย
โอ๊ยไปเลยไปหาคนใหม่มาเลยนะเฮ้ยเซ็งมาก
โอ๊ย หาคนอื่นแหละ
ของยิ่งขาดขาดอยู่